ามถึงเรื่องของตัวเลขที่ชัดเจนในการเปิดประตูระบายน้ำจนกระทั่งนายกรัฐมนตรีนั้นได้แสดงความไม่พอใจก่อนจะตัดบทแล้วรีบเดินหนีผู้สื่อข่าวไปค่ะ
เปิดประตูคลองสามวาเนี่ยความเสี่ยงของเขตอุตสาหกรรมบางชันนี่มันจะเพิ่มขึ้น
อันนี้เราได้ให้หลักการอย่างนี้ค่ะว่าการไม่ได้เปิด 100% เราหลีลงนะคะเพราะว่าเราเป็นห่วงในนิคมอุตสาหกรรมก็ให้ทางด้านของกทมกับผู้ที่คณะบริหารติดตามในเรื่องของการแก้ไขเรื่องน้ำนั้นลงไปดูให้เปิดในปริมาณที่ไม่กระทบกับนิคมค่ะอุตสาหกรรมบางชัน
แปลว่า ถ้าวิกฤตอาจจะต้องปิดลง
ล่าสุดชาวบ้านที่ทะเลาะกันนี่บอกอยากให้เปิดอีก70เซนเนี่ยครับ เหมือนจะให้อยากให้เปิดอีก70เซนเนี่ยดูแนวทางที่นายกว่าไปอยากไปแก้ปัญหาตกลงจะยังไงครับ อีกฝั่งหนึ่งอยากให้เปิด70 เซน
คือข้อเสนอชาวบ้านมันจะไม่ค่อยยืดหยุ่นนะจะให้เปิดแบบในอัตราแน่น
วันนี้ตกลงกันแล้วที่ 80 เซนนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ
หมายถึงเปิดเพิ่มครับไม่ให้เปิดไม่ใช่ว่า80จะให้เปิดเพิ่มอีก70ครับจากที่เปิดจาก75 มาเป็น 80 ครับผมตกลงว่ายังไงครับแนวทาง
มัน 100แล้วจะเปิดอีก70ได้ยังไงอะคะ เดี๋ยวอะไรคะต้องถามก่อนคุณถามใหม่ได้ไหมคะ
ไม่หมายถึงว่าตกลงชาวบ้านอีกฝั่ง
ขอถามตอนนี้ตกลงให้ถามกรมชลดีกว่าไหมคะทำไมต้องมาถามเดี๋ยวนะคะถามยังไงมั้งคะ
หมายถึงว่าตอนนี้ชาวบ้านอีกฝั่งเนี่ยอยากให้เปิดเพิ่มจากที่เคย5เซนนี้อีก70เซน ก็คือ
ไม่ใช่ต่ออนุญาตอย่างนี้นะคะเมื่อคืนเนี่ยเป็นอย่างนี้ว่าเดิมทีก็อยากจะเปิด70 เซนแล้วก็เราก็มาขอต่อรองกันไปก็จนสุดท้ายจบมาที่80 เซนค่ะ แบบนั้นค่ะ
มั่นใจนะคะว่าทุกอย่างจะจบแล้วตรงนี้จะไม่มีปัญหาอะไรขึ้นมาอีก
นั่น
มั่นใจไหมคะ
โอ้ถามอย่างนี้เหรอคะขอโทษ
เพราะว่าไม่ใช่เพราะว่า
เห็นใจกันมั้งเถอะค่ะขอโทษนะคะ
ท่านนายกคะ
วันนี้น้ำทะเลหนุนสูง
นายกรัฐมนตรียังบอกด้วยนะคะว่าคาดว่าเวลาประมาณ 1-2 วันระดับน้ำนั้นจะทรงตัวก่อนจะลดระดับลง